ไปตี มันแถวนี้แล้วกันนะฮะ ใกล้หน่อย โอเคปุ๊บ ถามว่ามันรีทันไหมมันรีทันนะแต่ว่ามันจะทำให้ mana เราหมดน้อยหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมี mana รีสักประมาณ17หน่วยเนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้ skill ตามที่ผมบอกได้เลย ทันแน่นอนตีตรงนี้ดีกว่าก็ได้นะครับนี่อ่ะ จึ๊บ skill mage ก็จะเป็นอย่างนี้ จึ๊บ เนี่ย ยิ่ง มอนต่ำๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถฟาร์มได้ไวมากเลยนะสำหรับ mage ครับ ไม่เปลืองยานะครับ ตีแบบชิวๆเลยนะตอนนี้ก็มอน26 28เนี่ยตีแบบสบายใจมาก เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ และสิ่งที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งก็ครับ ก็คือ เวลาเพื่อนๆเนี่ยทำรี mana เสร็จแล้วนะ ให้เพื่อนๆไปทำทางด้านของแม่นยำนะครับ แม่นยำกับป้องกันทำไมถึงต้องทำแม่นยำกับป้องกันนะครับเพราะว่า mage นั้นเป็นตัวที่บางนะครับบางกว่าอาชีพอื่นๆเลยนะครับ บางกว่าอาชีพอื่นๆเลยนะครับแต่ว่า damage นั้นแรงแรงเวอร์ครับ damage นั้นแรงนะครับแต่ว่า mage จะบางนะเมื่อเพื่อนๆทำรี mana ครบแล้วนะครับเริ่มเกมมาเนี่ยเริ่มเกมมาให้เพื่อนๆทำรี mana ก่อนนะ ทำรี mana ให้ทันก่อนนะครับให้ตรงเนี้ย นี่นะครับ เป็นสัก12 13ก็ได้นะครับ ต้นเกมเนี่ยตั้งแต่เลเวล30ขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆจะฟาร์มสบายมาก และเก็บเวลไวมากแล้วก็ดัน quest ได้ผ่านได้แบบไวมากเพราะอะไรเพื่อนๆสามารถรี mana ได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ skill ได้นานขึ้นนะมันจะทำให้เพื่อนฟาร์มได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็ผ่าน quest ได้ง่ายขึ้นเกมเนี้ยมันมีข้อดีอยู่ตรงที่ว่า ถึงแม้ว่ามอนจะเลเวลห่างกันเยอะนะครับ เราก็สามารถตีโดนนะ ไม่เกินเลเวลสัก6หรือ7เวลเนี่ยเราตีโดนนะ เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะต่ำแต่เราก็ตีมิดนะให้เพื่อนๆไปทำแม่นยำเพิ่มกับป้องกันเพื่อที่ว่าเราจะลด damage มอนนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือหลบหลีกนะครับทำหลบหลีกเพื่อที่ว่าให้มอนต่ำๆตีเราไม่โดนนะหรือว่ามอนใกล้เคียงกับเราเนี่ยตีเราไม่ค่อยโดนเราจะเสียยาได้น้อยหน่อยนะครับถ้าเพื่อนทำอย่างนั้นได้เพื่อนๆสามารถไปลงดัน นะครับลงดันได้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของดันทองอันนี้นะครับดันทองนะครับ ดันใบตีบวกนะครับแล้วก็ดีดัน8ชั่วโมงดันอุปกรณ์นะครับส่วนดันนี้ ฟิลบอสนะครับฟิลบอส เราไม่สามารถเข้าได้นะพลังไม่ถึงนะพลังผมตอนนี้ดันมาอยู่ที่แค่ 16,000นะครับยังเข้าไม่ได้เขาใช้อยู่ที่ประมาณ 20,000นะครับ 20,000 ถึง 24,000นะถือว่าเยอะอยู่นะครับค่าพลังที่เขาแนะนำนะครับถึงแม้ว่าเราจะเวล ถึงแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าพลังไม่ถึงก็เข้าไม่ได้นะฮะก็เพื่อนๆก็พยายามเร่ง CP กันขึ้นมานะครับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย